สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมอโกลนีมาที่มีลักษณะสีแดง สีแดงจัดเนี่ยค่ะ ก็มีสีเขียวแต่งแต้มบนใบ ก็มีทั้งลักษณะด่างและก็ลักษณะปลาปลายค่ะนี่ มีทั้งสีเขียวอ่อนและสีเขียวเข้มค่ะ ที่มาแต่งแต้มอยู่บนใบค่ะนี่ เขามีชื่อว่าสมบัติสยามใบกลมค่ะนี่ ทางสวนเราก็จะมีอยู่เนี่ยค่ะ มีโชว์สีแดงโล่อยู่นี่ละค่ะนี่ก็จะสวยค่ะ พอดีมีพี่เอ่อมีเฮียเฮียท่านหนึ่งท่านเอ่อสนใจก็เลยทำคลิปให้ให้ให้เฮียดู แล้วก็ทำคลิปเอาไว้ก็เป็นธรรมดาค่ะ ก็จะมีเก่าไปใหม่มาค่ะนี่ ก็หมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทางสวนเราก็อย่างไม้สวยๆนี่ก็จะไม่ให้ขาดค่ะ พอเหลือน้อยแล้วก็จะหามาเพิ่มค่ะนี่ เพราะว่าในบางครั้ง ต้องการปุ๊บไม่ได้ปั๊บค่ะ ก็ต้องใช้เวลาในการหาในการรอค่ะนี่ ทางสวนเราก็จะ อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำไม้ทำอะไรอยู่เงี้ยทั้งวันก็มีพี่ๆมีเฮียมีอะไรติดต่อเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ชมทำให้ดูค่ะนี่ ทางสวนเราก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะนี่ อย่างสมบัติสยามใบกลมเนี่ยก็มาประจำอยู่สวนตั้งแต่เกษียณมานี่ก็หลายรุ่นค่ะ ก็มีหมุนเวียนไปหลายรุ่นค่ะนี่ นี่รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ ที่ว่าเพิ่งเอาเข้ามาล่าสุดค่ะนี่ ก็เอามาตั้งแต่ต้นกลางๆจนเขาต้นใหญ่เนี่ยค่ะ มีไม่กี่ใบก็จนมีสิบกว่าใบแล้วค่ะนี่ ก็จะสวยค่ะ ความสวยของเขานี่ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นลักษณะใบกลมเนี่ยค่ะ เป็นรูปไข่ใบอ้วนๆเนี่ยค่ะ ก็ปลายใบของเขาก็เกือบจะมนค่ะ ก็จะมีแหลมๆเป็นติ่งนิดหน่อยค่ะนี่ ก็จะสวยนี่ เขาได้ชื่อว่าลักษณะคือก็สมบัติสยามใบกลมก็ตามลักษณะของเขาเนี่ยเนาะ เส้นเส้นเอ่อ เอ่อเส้นแกนกลางใบกับเส้นก้างปลาของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับสีพื้นบนใบเนี่ยค่ะนี่ อย่างใบอ่อนก็จะเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูออกสีชมพูเข้มๆค่ะนี่ เพราะว่าเขายังเปิดสีไม่เต็มที่ แต่พอเป็นใบแก่แล้วเปิดสีเต็มที่แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีแดงค่ะ สีแดงเข้มเลยล่ะค่ะนี่ ก็จะสวยแล้วก็มีแต่งแต้มด้วยสีเขียวเนี่ยค่ะ สีพื้นบนใบที่เป็นสีแดงเข้มเนี่ยค่ะ ก็จะถูก แต่งแต้มด้วยสีเขียว เอาไปตัดสีแดงเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เขาสวยเด่นยิ่งขึ้นค่ะ บางใบบางใบก็จะเป็นลักษณะเหมือนเขียวอะเนาะ เหมือนเขียวด่างอย่างเงี้ย เหมือนด่างเขียวเอาง่ายๆค่ะนี่ ก็จะมีสีเขียวแบบปื้นเล็กๆป่าปลาย แล้วก็จะมีสีเขียวปื้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ยึดพื้นที่เกือบเกือบเต็มครึ่งหนึ่งค่ะนี่ ก็จะทำให้เป็นลักษณะเหมือนด่างด่างเขียว ก็จะทำให้เขาสวยเด่นยิ่งขึ้นค่ะนี่ คือลักษณะของสมบัติสยามใบกลมค่ะ อย่างกาบก้านของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีขาวค่ะนี่ สีขาวแกมแดงแล้วเลื่อเนี่ยค่ะ เอ่อ ตรงกาบ กาบที่มีร่องเนี่ยค่ะ เขาจะมีลิ้น ลิ้นไม่ถึงกระบางค่ะเนี่ย เอ ตามความยาวของ ของของของกาบที่มีร่องเนี่ยค่ะจะเป็นสีออกแดงเข้มหน่อยค่ะนี่ตรงช่วงที่เป็นกาบส่วนที่ต่อด้วยก้านสั้นๆเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะกลมค่ะนี่กลมเป็นสีขาวแกมแดงละเลื่อค่ะนี่จะเข้มเฉพาะตรงช่วงที่เป็นลิ้นที่ต่อขึ้นจากตรงที่เป็นร่องไปสุดที่ความยาวของร่องกาบเนี่ยค่ะนี่ก็จะสวยค่ะนี่สวยทำให้สีสีบนใบที่เป็นสีแดงเนี่ยค่ะ เอ่อเมื่อดูกับ ลำต้นเขาเนี่ยค่ะ ซึ่งลำต้นของเขาเป็นกาบก้านสีขาวเนี่ยเนาะมันจะทำให้ดูเอ่อสวยยิ่งขึ้นมันจะดูสะอาดตายิ่งขึ้นทำให้สีแดงบนใบเนี่ยเด่นยิ่งขึ้นค่ะนี่นี่คือความสวยของสมบัติสยามใบกลมค่ะสมบัติสยามใบกลมเนี่ยเราก็จะดูแลการดูแลเนี่ยก็ดูแลเหมือนอโกลนีมาของสวนทุกตัวค่ะให้อยู่ในแสงแดดที่รำไรค่ะนี่การรดน้ำก็รดน้ำเหมือนกันทุกทุกตัวก็คือรดน้ำอาทิตย์หนึ่งสองถึงสามครั้งค่ะ สำหรับเอ่อเขาเนี่ยค่ะวัสดุปลูกนี่ก็จะเป็นวัสดุปลูกที่ร่วนซุยระบายน้ำได้ดีค่ะนี่ทางสวนก็จะใช้ใบก้ามปูหมักผสมกาบมะพร้าวสับแล้วก็มีเพอร์ไลท์เพิ่มความเอ่อร่วนโปร่งร่วนซุยระบายน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นวัสดุปลูกเราก็ไม่ลืมค่ะทุกครั้งที่ทำวัสดุปลูกเนี่ยจะไม่ลืมที่จะผสมมูลไส้เดือนเข้าไปค่ะก็ก็จะมีออสโมโคสด้วยปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสาม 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 นั่นแหละค่ะที่เราใช้อยู่ ที่ปลูกเริ่มแรกค่ะนี่ ระหว่างการดูแลเนี่ยค่ะหลังสามเดือนที่สูตรออสโมโคสที่เขาเอ่อบอกไว้ว่ามันใช้ได้ถึงสามเดือนเนาะแล้วก็จะมีเอ่อเพิ่ม ปุ๋ยบำรุงตัวอื่นด้วยก็จะเป็นพวก เอ่อปุ๋ยเกล็ดที่ละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่นประมาณนั้นค่ะแล้วก็หรือเป็นแบบเม็ดที่เราใช้อยู่จะเป็นฮิวมิกอะมิโนค่ะที่เราใช้อยู่มันจะหอมกลิ่นกาแฟค่ะนั่นจะทำให้ต้นแข็งแรงใบแข็งแรงก็แตกแตกกอใหม่แตกหน่อใหม่ได้ดีค่ะนี่เดี๋ยวจะเอามาให้ชมค่ะ เนี่ยค่ะอย่างตัวนี้จะเป็นบำรุงบำรุงต้นบำรุง ให้เขาแข็งแรงอะค่ะแล้วก็แตกหน่อแตกก้านได้ดีแตกหน่อแตกใบได้ดีเนี่ยค่ะเขาจะ หอมกลิ่นกาแฟเป็นเม็ดสีดำค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ทางเราใช้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะทำให้ใบ ใบเขาอ่ะเปิดสีที่สวยเนี่ยค่ะที่เราใช้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะเป็นแบบเม็ด เดี๋ยวเอาเม็ดให้ชมอันนี้จะเป็นสีฟ้าๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเม็ดสีฟ้าๆอันนี้ก็จะใช้โรยๆบนกระถางเนี่ยค่ะนี่ ก็อย่างอย่างอีกตัวหนึ่งที่ว่าทำให้แตกหน่อทำให้ลำต้นแข็งแรงนั้นก็แล้วก็จะจะเอาโรยเหมือนกันนะคะก็จะหอมกลิ่นกาแฟเม็ดเป็นเม็ดสีดำๆค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับ สำหรับอะมิโนฮิวมิกเนี่ยค่ะก็จะเป็นหัวเชื้อเร่งการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยค่ะมันเป็นชนิดเม็ดค่ะนี่เนี่ยค่ะก็จะทำให้แบบทางเราใช้ก็มีความรู้สึกดีเนาะกลิ่นมันหอมกลิ่นกาแฟค่ะนี่ก็จะเป็นที่ที่เราใช้อยู่แล้วก็มีอีกหลายตัวค่ะที่เป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำฉีดพ่นทำให้ใบเปิดสีสวยทำให้ใบแข็งแรงพวกนั้นนะคะก็จะเสริมๆกันไปค่ะ หากเพื่อนๆพี่ๆสะดวกก็อยู่ที่แต่ละที่แต่ละทางสะดวกอะเนาะว่าหาซื้อซื้อใช้ได้อะไรประมาณนั้นค่ะนี่ วัสดุปลูกก็ว่าไปแล้วการบำรุงก็ว่าไปแล้วเนาะหากเพื่อนเอ่อช่องทางในการติดต่อหากเพื่อนๆพี่ๆต้องการจะแนะนำอะไรเข้ามาอยากดูคลิปนู้นคลิปนี้หรือว่าเอ่ออยากแนะนำอะไรทางเราเข้ามาเนี่ยค่ะก็ติดต่อมาได้ทางช่อง YouTube อุไรสวนไม้มงคลเนี่ยค่ะใต้คอมเมนต์นะคะเขียนเข้ามาได้เลยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะทางสวนจะพยายามดูจะพยายามตอบค่ะ ก็ทางเพจทางเพจ Facebook ก็เป็นอุไรสวนไม้มงคลชื่อเดียวกับทางช่อง YouTube เนี่ยค่ะ ทาง Facebook ก็เป็นพรมผลอุไรแต่สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพิ่มช่องทางในการติดต่อกับแอด ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ก็ เป็น B ตัวใหญ่ตามด้วยตัวเล็ก โอ เอ็น ดี สองห้าศูนย์ห้า ค่ะหากเพื่อนๆพี่ๆต้องการก็ทางเบอร์โทรถ้าหากจะติดต่อเข้ามาเบอร์โทรก็เป็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ